ขอบคุณความทุกข์ทั้งหลายที่มาสั่งมาสอนให้ วันนี้ชีวิตยังมีอยู่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ความดับแห่งทุกข์ก็ย่อมมีแน่นอน หนทางที่จะดับทุกข์นั้นมีแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้อริยมรรคมีองค์แปดออกมาเป็นรูปศีล สมาธิ ปัญญาจากแปดย่อลงมาสาม ส่วนฆราวาส ทาน ศีลภาวนา ญาติโยมเริ่มต้นด้วยทาน ท่ามกลางคือศีล และก็มาถึงห้วงน้ำใหญ่ในอริยธรรมคือภาวนา ส่วนพระเริ่มต้นด้วยศีล ก็มาสู่สมาธิปัญญาสมาธิกับปัญญานั้นคือตัวภาวนา สรุปแล้วทั้งเราส่วนที่เป็นพระและเป็นชาวบ้านมาบรรจบพบกันที่ภาวนา ถ้าสมาธิก็คือสมถภาวนาถ้าปัญญาก็คือวิปัสสนาภาวนา เพราะนั้นคำว่าภาวนาอันเดียวนี่มันมันรวบทั้งสมถะและวิปัสสนา คือรวบทั้งสมาธิและปัญญา โยมเริ่มต้นโดยการให้ทาน การให้ทานนั้นก็คือ หัดวางของ